นี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมหนูหรือว่าดีเจเสกครับพุทธสองศูนย์แปดนะฮะเป็นเจ้าของรถนอเขตหนึ่งหนึ่ง กับสมาคมพุทธสงเคราะห์อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับหรือว่ากู้ภัยพุทธศาสตร์อำเภอแกลงนั่นเองนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพามาดูสเต็ป ไฟต่างๆนะฮะทั้งโค้ดทีโค้ดนายนะผมจีนห่อห่อครับทั้งคันนะฮะจีนห่อห่อทั้งคันครับแสงจะ ประมาณเท่ากับโค้ดสามเลยฮะ
ครับไปดูกันฮะ
เดี๋ยวมาชมกัน
ดูฮะ ดูครับเดี๋ยวเราดูดูติ๊กเกอร์นิดนึงฮะติ๊กเกอร์ที่จัดเองไหมครับ ติ๊กเกอร์จัดเองไหมฮะ
จัดเองครับจัดเองครับพี่น้อง
จัดเองนะครับ
สำหรับพี่น้องชาวกู้ภัยนะดูคลิปนี้ไว้จัดเองนะครับงบประหยัดนะฮะ
ผมประหยัดด้วยแสงกระท้อนแสง
นี่นะครับมาดูไฟนะครับ ครับก็
ดูไฟครับสเต็ปไฟ นี่ครับ ยอดจริงฮะ
โบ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  ก็ตายใจท้องรถอ่ะ
ยอดครับสเต็ป สเต็ปแรงมากเลยนะครับ แอล อี ดี ตัวนี้ของรถ นอเคียหนึ่งหนึ่งนะครับ ดูครับโอ้ยเต็มจอเลยครับ นี่ สเต็ป
นี่สองนะครับ
สองนะครับ
นี่สาม
สาม สเต็ปสี่นะครับโอ้ยแสง
อ่านี่ครับ
ห้า
สเต็ปห้านะครับ
อ่าชม
หก หกคือเรียงเม็ดนะฮะ
เรียงเม็ดนะครับโอ้นี่เรียงแล้วครับ
เจ็ดนะฮะเจ็ด
เจ็ดแล้วครับ
แปด
แปดนะครับ
แต่ว่า Android อ่ะ
เก้า
เก้านะครับ
สิบ
โอ้เยอะมากครับสเต็ปนี้
ผมมองท่านอยู่นู่นครับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะครับสเต็ปที่สิบเอ็ดนะครับ
ยังไปหาคนไทยดีกว่าครับ
สอง
สิบสองนะครับสเต็ปมาเรื่อยๆนะครับ
สาม
สามนะครับ
สี่
สี่สเต็ป
ห้า
สิบห้าครับ
หก โอเคแล้ว
สิบหก ครับผม นี่คือสเต็ปของรถล็อกเขตหนึ่งหนึ่งแล้วด้านหลังครับด้านหลัง
ด้านหลังใช่ไหมฮะ
ด้านหลังนิดนึงฮะด้านหลังนิดนึงครับ
ด้านหลังนี้
ด้านหลังนี่เป็นไงฮะ
อ่าเป็นไฟแท่งเมตรนะฮะแท่งหนึ่งเมตรนะครับ
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรเต็มนะครับ
วันนั้นไปเดินเที่ยวเกาหลีเขาส่งเกาหลีมาฮะ จัดมาฮะ
<laughs> ครับ
อันนี้ไฟจากร้านบัวเฮงครับ
หัวเฮงไซเรนเนาะ
อยู่หลังเจสมาคมพุทธสงเคราะห์อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
ทั้งทั้งไซเรนชุดหน้าชุดหลังนะครับ
อยู่หลัง
ของบัวเฮงไซเรนทั้งคู่
ครับผมอันนี้เป็นสามวัตต์เต็มนะฮะสามวัตต์เต็มเดี๋ยวออกแบบนี้นะฮะ
สามวัตต์เต็ม โคดูระบบสติ๊กเกอร์ครับ
ครับ
อันนี้โมจากที่ไหนครับเนี่ยสำนักแข่งแต่ง
อ่าชาคอนเบนซินนะ
ชาคอนดีเซล
อ่า
เบนซินอ๋อนี่เบนซิน
สองอย่างครับมีทั้งชาคอนดีเซลแล้วก็ชาคอนเบนซินนะ
ครับผม
อ่าที่บ้านได้ไม่ได้เปิดอู่เลยครับ ที่บ้านขายน้ำมันเบนซินกับดีเซลนะฮะ
ดูติ๊กเกอร์ครับแผ่วเผามาครับคันนี้ครับอีกหนึ่ง
นี่นะ นี่นี่ครับอยากให้เห็นนะครับเนี่ยเนี่ย
อีกอีกอีกหนึ่งคัน
นี่นะเนี่ยรถเราเขตคนจนนะ
นี่ครับ นอกเขตคนจน
ไม่เซเมนมาด้วยใจนะเลขใหม่ไม่ต้อง
นี่ครับปลายท่อน็อตโตะด้วยนะครับ
นะโตะนะ
น็อตโตะนะครับปลายท่อนะครับ
เออ ครับ
อันนี้มือสองเหมือนกันจากบางพี
บางทีนะ
ดูสเต็ปสติ๊กเกอร์ครับทั้งคันนะ
อ่าอันนี้เดี๋ยวขอชมไฟสามวัตต์นะครับ
อ่าสามวัตด้านหน้า
สามวัตต์สามวัตต์ขนาดขนาด
ด้านหน้าครับ
นี่สามวัตต์ผม
นี่ครับสามวัตไว้ด้านหน้าเลยนะครับ
นี่สามวัตต์นะฮะ
นี่ครับน้ำเงิน
โอ้ ย
แดงน้ำเงินนะครับ
ยอดสุดยอด
สเต็ปนี้ บอกว่าในระยองครับตัวนี้ก็หาตัวจับได้ยาก
ฮะ
ครับอีกหนึ่งคัน นอเขตหนึ่งหนึ่งนะครับ
เอา กันฮาๆไปนะ
โอเคครับ
ครับ
อันนี้คือสเต็ปแรกของนอเขตหนึ่งหนึ่งนะครับวันนี้ที่จะลง YouTube
อ่ะ
นะครับนี่เจ้าของเจ้าของรถนะครับ
โอเค ครับ
ครับผม
เย้